นี่นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมีเมนู โอ้ย คิ้วก็ไม่มีนะคะ นี่คิ้วใช้คิ้วดั้งเดิมเลย นี่นะคะ แต่ว่าฝั่งนี้จะมีมาแค่นี้ค่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเยอะหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เราไม่ถือสา เพราะว่าอยู่บ้าน อยู่บ้านเราก็เป็นแจ๋วอยู่แล้วนะคะ เราไม่ได้ทำอะไร ไปโรงเรียนเราก็จะเป็น เอ่อ คุณครูนะคะ อยู่บ้านเราไม่ได้ทำอะไร อยู่บ้านเรา อยู่บ้านเราก็ถ่ายรูปครอบครัวเรา ถ่ายรูปพ่อแม่นะ แล้วก็ถ่ายรูปอาหารที่เราทำทุกๆวันนะคะ ส่วนวันนี้เราจะมาเสนอเมนู ข้าวต้มเครื่องนะคะ เออ พูดไปแล้วก็คือขอกลับมาตรงใบหน้าอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็คือยังไม่ได้เจอแป้งนะคะ ตั้งแต่เช้านะคะ ไปออกตลาดมาก็หน้าแบบนี้เลย ไปสดๆอย่างนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจ สวยบ้างขี้เหร่บ้างปนๆกันไป เพราะปกติความสวยก็ไม่มีอยู่แล้วนะคะ สำหรับผู้หญิงคนนี้นะ ต่อมาเราจะมาพูดถึงเมนูข้าวต้มหมูเย็นนี้นะคะ ก็คือเย็นนี้เราจะทำข้าวต้มหมูให้ท่านประธานกินนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้สิ่งที่หอมที่สุดก็คือเจียวกระเทียมนะคะ หอมนะ บอกก่อนหอมมาก หอมหอมหอม แล้วก็อันนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ แทนแทนแทน อันนี้ก็คือต้นหอมผักชี ปกติเป็นคนที่กินต้นหอมนะคะ แต่ว่าไม่กินผักชี เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะคะ เรื่องของต้นหอมผักชีอะไรมันจะเยอะกว่ากันนะคะ กินอะไรเราก็จะเอาอันนั้นเยอะนะคะ อ่า ส่วนคนอื่นเขาก็จะกินทั้งต้นหอมผักชี แต่ตัวเราไม่กินผักชี กินแต่ต้นหอมเนาะ ก็ไม่แปลก เลือกกิน นี่นะคะ อาหารที่อร่อยก็จะกินเยอะๆหน่อย พอบอก ส่วนอาหารที่ไม่อร่อยเราก็กินน้อยหน่อย พอกล่าว พอบอกไว้นะคะ อันนี้ อ่า หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า อันนี้มันคืออะไรนะคะ อันเนี้ยเดิมมันเป็น มันเป็นสิว แล้วก็ไปบีบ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  แล้วทีนี้มันก็เป็นแผลเป็น มันก็เลยเป็นดำๆแบบนี้ แล้วมันก็เป็นสะเก็ดสะเก็ด แล้วว่าเวลาดึงสะเก็ดออกมันก็จะหาย ถึงเวลามันก็จะเป็นใหม่มาอีก เมื่อก่อนเป็นตรงนี้นะคะ ตามนี้แหละ แล้วมันหายแล้ว แล้วก็มาอยู่ตรงนี้อีกแล้ว มันเหมือนขี้แมลงวัน แต่ว่ามันไม่ใช่นะคะ มีอยู่ มีอยู่จุดเดียวจริงๆตรงนี้ เนาะ เออ มีอยู่จุดเดียวจริงๆ นี่ นี่เป็นไง คิ้วเคิ้วไม่ต้องตกใจอะไรมากมาย คิ้วก็จะเป็นลักษณะนี้แหละ แต่ว่าอันนี้ก็จะเต็มๆหน่อย อันนี้ไม่เต็มนะคะ อันนี้ก็คือ ตั้งแต่อ่า เรียนโรงเรียนประถม แล้วก็ กันคิ้วนะคะ กันคิ้วเวลาเดิน เดินอ่า กีฬาสีอะไรแบบนี้ เดินพาเหรดอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็เอาเราเนี่ยไป ไปเดินขบวนประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ พอเดินไปเดินมาเนี่ย ช่างอ่ะเขาก็กันกันกันแล้วพอกันแล้วมันมันหายนะคะ มันมันไม่มีเลย มันหายไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ขึ้นจนมาปัจจุบันนี้ก็ไม่เป็นไร เช้ามาก็คือเขียนค่ะ ข้างนี้ก็จะเขียนสวยหน่อย ข้างนี้ก็จะเขียนไม่สวย พ่อก็จะบอกว่าไม่เป็นไร คิ้วคนนะมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว ถ้าเข้าถ้าเท่ากันนะคะ เอ่อ ฟ้าจะผ่าท่านกล่าวแบบนี้ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร เอาตามนั้นแหละ ตามมี ตามมีตามเกิด เท่าที่ เท่าที่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจกับหน้าตาฉันนะ นี่ บ๊ายบาย